สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าเดี๋ยวนี้เข้าไปในเว็บขายของ ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะโอ้มือถือปลอมเยอะมากไม่รู้มันมาจากไหนก็เต็มไปหมดเลยโอ้ทำให้เราแบบ บางคนดูไม่ออกบางคนบอกดูไม่ออกมันปลอมตรงไหนปลอมยังไง แล้วจะดูยังไงว่ามือถือมันเป็นมือถือปลอม อันเนี้ยยาวเลยพี่ ต้องบอกว่าผมดูหลายอย่างนะก่อนจะซื้อ มือถือสักเครื่องหนึ่งอ่ะมันไม่อยากเสียอารมณ์เหมือนนะพี่นาเพราะฉะนั้นมันจะต้องดูให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนเพื่อตัดปัญหาตั้งแต่ต้นลมไม่ใช่แบบโอ้สั่งมาแล้วค่อยมารู้ทีหลังอันนี้เดี๋ยวตอนหลังค่อยบอกว่าจะทำยังไง <laughs> เอามาเราจะดูอะไรได้บ้างแล้วจะดูจากตรงไหนได้บ้างเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นมือถือปลอมต้องบอกว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันเป็นการยกกาดสูงครับพี่ยกการ์ดขึ้นมาเวลาเรา เห็นปั๊บต้องยกการ์ดสูงเลยว่าไอ้มันปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างแรกเลยที่ผมดูเนี่ยนะชื่อร้านพี่ชื่อร้านค้าเวลาพี่เข้าไปดูในเว็บขายของวันนี้มันจะมีชื่อร้านค้าคือคนขายอ่ะคุณจะสังเกตเห็นว่า ชื่ออะไรอ่ะ <laughs> ชื่ออะไร บางคนตั้ง BF 1 G 5 ZY อะไรก็ไม่รู้ พี่ ถามตัวเราเองนะถ้าเราจะตั้งร้านค้าถ้าร้านหนึ่งเราก็ควรจะตั้งอะไรที่มันเป็นสิริมงคลกับชีวิตใช่ไหมไม่ใช่ไปตั้งอะไรยังไม่รู้ ชื่ออะไรวันนี้ ดูไม่รู้เรื่องเลยแปลไม่ออกเลยถ้าชื่อร้านชื่ออะไรถ้าอย่างเงี้ยยกกาดสูงเลย ร้านพี่ไม่น่าไว้ใจเลย ทำไมอ่ะแหมตั้งชื่ออย่างนี้เหมือนจะหลบเลี่ยงอะไรบางอย่างให้เขาตามตัวไม่เจออย่างนั้นแหละไอเนี่ยต้องยกกาดสูงแล้วพี่ต้องระวังอย่างสูงเลยเจอร้านชื่อแบบเนี้ยนะเพียกพิสดารพวกประเภทพิสดารอย่างเงี้ย นะถ้าแบบร้านที่ชื่อเป็นสิริมงคลดูคุ้นหูคุ้นตามันแล้วมันไปใช่ไหม นั่นแหละอันเนี้ย เป็นอย่างแรกเลยที่ดูนะเวลาดูของดูร้านก่อนชื่อร้านอะไรอย่างแรกเลยอย่างต่อไปที่ผมดูนะเพื่อความปลอดภัยอย่างที่สองเนี่ยดูว่ามาจากจีนไหมประเภทแบบเนี่ยไอที่ขึ้นผู้กันเราไปไหนโอเคเดี๋ยวไปที่ผู้กัน ไอ้ที่แบบโอ้ขึ้นแบบการจัดส่งนี่มาจากประเทศจีนอย่างนี้เนี่ยนะเอาเวลาลูดดูมันจะบอกนะเวลาเว็บขายของมันจะบอกนี่สินค้าส่งจากจีนนะพี่หรือส่งจากประเทศอะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าไม่ใช่ประเทศไทยนี่นะ ก็ต้องคิดเหมือนกันนะพี่นะว่าตกลงพี่นี่ของปลอมหรือเปล่า ก็ส่วนใหญ่มันก็มาจากจีนนะ แต่ว่าอันนี้แม้จะดูว่าเอ้ย มันมาจากจีนเรายกกาดสูงเราระมัดระวังเนี่ยนะแต่ว่า เวลาเราซื้อจริงๆเนี่ยเอ้ยเราใช้งานที่จะซื้อจริงเนี่ยนะ บางทีมันก็มีเหมือนกันนะประเภทแบบ พี่ คนไทยเองอะแหละเป็นคนไปรับของของเขามาขายอะไปรับของจีนมาขายอะนี่แบบหนึ่งนะอันนี้ก็ทำให้ระวังยากแต่ก็อันนี้เป็นการยกกาดสูงเฉยๆก็ไม่ใช่ว่าการันตีว่าของจีนมันจะไม่ดีไม่ใช่แต่ว่า ส่วนใหญ่มันใช่ไง <laughs> ใช่ป่ะส่วนใหญ่มันใช่ไงนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา นอกจากดูชื่อร้านแล้วมาดูว่ามาจากจีนหรือเปล่านี่ก็ต้องดูว่าบางทีมันก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคนไทยเอามาขายเองก็บางทีก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่เอามาขายนึกว่าของแท้ พี่เขาไม่รู้ส่งมาแล้วมีปัญหาเคยมีคนสั่งอย่างนี้แหละแล้วคนไทยขายแล้วเอ๊ะแล้วก็คุยกันมาเอ๊ะทำไมพี่เอาของปลอมมาขายผมอะไรอย่างเงี้ยบอกโอ้ไม่รู้เหมือนกันก็อะไรมาจากจีนโธ่ไอ้พี่ไม่บอกกันแรกก็ไม่ต้องสั่ง <laughs> เพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังอย่างแรกอย่างที่สองเนี่ยจากจีนเนี่ยยกกาสูงนะ มาถามไปสองอย่างแล้วเรามีอย่างแรกชื่อร้านอย่างที่สองมาจากจีนอย่างที่สามเนี่ยผมจะดูร้าน บางทีเนี่ยบางทีมันโพสต์ขายของแล้วโอ้โหไม่เคยขายเลยสักชิ้นหนึ่ง <laughs> ไม่เคยขายเลยชิ้นหนึ่ง เราก็ต้องกดเข้าไปดูในร้านของเขามันกดได้แล้วพี่ก็กดไปดูชื่อร้านเขาเสร็จพี่รูดไปเห็นชื่อร้านกดชื่อร้านเขาเนี่ยมันจะเข้าไปที่ร้านเขา ในร้านเขาก็จะมีของโพสต์ขายผมเชื่อว่าคงไม่ได้ขายอย่างเดียวมั้งถ้าขายอย่างเดียวเรื่องไม่เคยขายเลยก็ไม่ควรซื้อนะพี่เข้าใจไหมหรือไม่เข้าไปดูในร้าน โอ้พี่ไม่เคยขายอะไรเลย <laughs> ไม่เคยขายอะไรเลย ก็มันก็ต้องยกกาดสูงก็โอ้ยมันจะซื้อได้เหรอแต่ก็ไม่ได้หมายว่ามันจะซื้อไม่ได้ก็ต้องค่อยๆค่อยๆดูไปด้วยว่าเอ้ยมันสมเหตุสมผลไหมอีกหลายอย่างนะต้องดู <laughs> ดูร้านแล้วถ้าเคยขายเราก็อีกอย่างหนึ่งที่เราดูเนี่ยเราก็ไปดูคอมเมนต์ถ้าเขาเคยขายเนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ <laughs> อันนี้แหละอันเนี้ยก็ต้องมันก็ต้องยกกาดสูงเหมือนกันไม่ใช่ว่าคอมเมนต์แล้วไม่ใช่ว่ามีคอมเมนต์แล้วซื้อได้นะพี่นะเดี๋ยวนี้เนี่ย ไอโทรศัพท์ปลอมของจีนเนี่ยนะผมก็เห็นคอมเมนต์เนี่ยโอ้คอมเมนต์ดีมากเลยดูอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะมีผมก็งงเหมือนกันอ่ะเอ้มันดีตรงไหนเนี่ยบางทีคนไทยก็ไปชื่นชมหน้าตาเฉยเลยแต่มันเข้าไปแก้ไขคอมเมนต์ ไม่ได้ไงถ้ามันเลยเวลาเข้าใจความหมายไหมคือคนใกล้ตัวผมก็เคยคิดนะว่าจะซื้อโทรศัพท์ปลอมมาทำให้คุณดูเหมือนกันนะแต่ว่า ผมจะลงทุนไปทำไมเนี่ยผมไม่เข้าใจ เล่าให้ฟังก็ได้คนใกล้ๆตัวเคยซื้อแล้วซื้อมาแล้วไอ้อย่างนี้แหละไอ้ที่แบบโอ้โหถูกโอ้โหสเปคดีน่าซื้อมาปั๊บ ใช้ไม่นานนะพี่แบตหมดเร็ว แบตมันเสื่อม <laughs> แบตมันเสื่อม แล้วแบตมันหมดเร็วแล้วถ้าแบตมันเสื่อม ถามว่า เอาไปเปลี่ยนแบตมันคุ้มไหมอ่ะมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมไม่คุ้มใช่ไหม มันก็เลยต้องทิ้งไงแล้วก็ซื้อเครื่องใหม่ไงเนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับเรามันกลายเป็นขยะของโลกไปเลยอ่ะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนั่นแหละผมจะซื้อมาผมก็คิดว่ามันจะเป็นขยะของโลกไหมใช้แป๊บเดียวแล้วมันก็ ต้องวางขึ้นหิ้งไว้มันคงไม่ใช่ใช่ไหมอะไรประมาณนี้ อีกอย่างหนึ่งของคอมเมนต์เนี่ยนะต้องดูด้วย บางที มันดูเหตุหลายๆอย่างอ่ะบางทีคอมเมนต์บางคอมเมนต์เนี่ยพิสดารที่ลองอ่านดูนะในคอมเมนต์น่ะมันแบบ มันเหมือนใช้ Google แปลภาษาแปลแล้ว <laughs> แปลแล้วเอามาวางอ่ะเข้าใจไหมคือแบบ ร้านมันทำเนียนอ่ะแล้วตั้งอีก user หนึ่งมาซื้อโทรศัพท์ตัวเองเสร็จแล้วก็เอาอีก user หนึ่งอ่ะคอมเมนต์ แล้วคอมเมนต์ดีนะแต่ว่า ภาษาพี่แปลกมากเลยภาษาเหมือนจาก Google แปลภาษาเลยและที่สำคัญเนี่ย สังเกตชื่อของคนที่คอมเมนต์ด้วยเนี่ยนอกจากชื่อร้านแล้วเนี่ยนะชื่อของคนที่คอมเมนต์เนี่ยก็เหมือนกันประเภทแบบพี่ตั้งอะไรมาเนี่ยอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้นะทำไมอ่ะ ไอ้ร้านขายของปลอมเนี่ยนะมันถ้ามันฟังมันก็จะไปเปลี่ยนใช่ไหมต่อไปมันก็จะทำชื่อเป็นสิริมงคล พี่ก็จะดูแนวไม่ออกไงแต่ก็ไหนๆก็มาแล้วก็บอกแล้วกันแต่พอมันเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องไปดูอย่างอื่นด้วยไม่มันคือผมไม่ได้ดูอย่างเดียวเข้าใจไหมคือดูทุกๆอย่างเลยดูคอมเมนต์ดูชื่อร้านดูมาจากจีนไหมอ่านดูไปดูหน้าร้านด้วยหน้าร้านเคยขายอะไรบ้างมีคนมาคอมเมนต์ว่าไงบ้างดีบ้างให้ดาวไหมด่าไหมถ้าด่านี่เลิกเลยไม่ต้องคุยกันเอาถ้าด่าแล้วจะซื้อได้เหรอโอ้โหบางคนบอก บางคนก็มาคอมเมนต์ สินค้าไม่ตรงตามที่สั่งอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็ไม่ควรซื้อแล้วร้านอย่างงี้พี่ก็ควรจะผ่านเลยแต่ถึงแม้คอมเมนต์ดีก็ต้องดูอย่างอื่นด้วยมันไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะ ต้องดูว่าภาษาที่คอมเมนต์แปลเนี่ยคอมเมนต์มันแปลมาจาก Google แปลภาษาหรือเปล่า นั่นน่ะ และที่สำคัญเนี่ยนะ ดู เรื่องของสเปคกับราคา <coughs> ติดคอเลยทำไมอ่ะโอ้ยโทรศัพท์จากจีน ไอ้ที่เป็นของปลอมแรม8รอม128ขายเครื่องละ 2,000 พี่มันเป็นไปได้เหรอผมถามพี่หน่อยมัน โอ้เอาอะไรมาทำล่ะเอามัน โอ้ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยพี่เอาอะไรมาทำอ่ะผมเห็นสเปคผมตกใจรูปภาพสวยมากเลยโอ้แล้วโอ้โหโทรศัพท์ดีจังเลยทำไมสเปคมันสูงสูง CPU กับไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น แต่พี่ดูดีๆนะ อย่างแรกคือสเปคเนี่ยเวลาเราผมดูเนี่ยผมก็จะดู <coughs> ตรงรูปภาพอะตรงรูปภาพตรงรูปภาพของของอะเขาจะเขียนสเปคเอาไว้ระดับหนึ่งใช่ไหม พอไปดูแล้วเนี่ยสเปคไอ้ตรงรูปภาพเนี่ยนะแบบหนึ่งแต่พอเราลูดลงไปดูในรายละเอียดของตัวสินค้า มันเป็นอีกสเปคหนึ่ง <laughs> มันเป็นอีกสเปคหนึ่งแล้วอย่างนี้มันก็ไม่ควรซื้อพี่สเปคมันไม่ตรงกันอ่ะโอ้มันใช้ได้ที่ไหนล่ะมันไม่ใช่แล้ว และนี่สำคัญ สเปคสูงราคาถูก พี่ลองคิดว่าพี่ไปเป็นเจ้าของบริษัททำมือถือขายสิ ในท้องตลาดมันมีใครเขาขายราคา 2,000 แรม8 รอม128ไม่มีหรอกราคา 2,000 อย่างมากก็แรม3 รอม32นี่ก็ฮารูฮารามากแล้วโอ้ย 2,000 นี่ เอารอม16ไปดีไหมแล้วก็ไม่ใช่เลย มันไม่สมเหตุสมผลพี่เข้าใจไหมเวลาพี่ดูไม่ใช่แบบโอ้ยมือถือนี่นะรุ่นนี้นะออกมาใหม่ๆนะ 15,000 ตอนนี้ขายอยู่ 3-4 พันเองน่าซื้อมากเลยไออย่างเงี้ยพี่ ยกกาดสูงได้เลยไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว ต้องติดเบรกเลยเหยียบเบรกกันมิดดำเลยแม่โอ้ยเดี๋ยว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  พี่ มันส่วนใหญ่คนที่ขายของปลอมก็จะเอาเนี่ยไอ้ความโลภคุณน่ะมันเวลาเรามีความโลภแล้วมันจะมองข้ามทุกอย่างหมดคือราคามันถูกสเปคมันดีมันต้องรีบซื้อไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละอย่างนี้นี่แหละโอ้ยคนขายของปลอมเขาก็เล่นไม้นี้กับพี่นี่แหละนะแต่มาพูดอย่างนี้นี่เดี๋ยวมันเปลี่ยนนะมันก็ไม่รู้ผมก็เคยเห็นนะบางร้านนะสเปคกับราคามันสมเหตุสมผลนะแต่ดูเหตุปัจจัยอื่นแล้วผมมีความรู้สึกว่า พี่ก็หลอกผมอยู่ดีแล้ว <laughs> พี่ก็หลอกผมอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ดูแค่อย่างเดียวเข้าใจไหมคุณต้องดูหลายๆอย่างรวมๆกันไป คุณจะดูอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องค่อยๆด้วยค่อยๆไม่ใช่แบบมีคนไอ้เขาคอมเมนต์ล่าสุดเขามาถามอะไรนะSamsung A52s กับ A353 อันไหนดีกว่ากันโอ้โหเข้าไปดูปุ๊บโอ้ย A53 เนี่ยร้านปกติทั่วไปขายอยู่ 11,000 กว่านะ ให้ไปดูอีร้านนี้แกขายอยู่ 8,999 บาทพี่ ผมก็สงสัยผมก็คอมเมนต์บอกเข้าไปว่า รุ่นนี้ดีกว่านะแต่ว่าจะซื้อก็ระวังของปลอมด้วยเพราะว่าผมไปเจอร้านนี้เข้าไปผมตกใจเลยเฮ้ยพี่เขาจะมาเจอร้านนี้ไหมเนี่ยมันโดนเข้าไปเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกว่าเดี๋ยวโดนของปลอมนะพี่คิดว่าของถูกและดีบางทีมันไม่มีในโลกหรอกนะพี่นะมันมีแต่ความขาดทุน ลำบากของคนอื่นเขาถึงจะได้ของดีมาบางทีมันก็ไม่ถูกหรอก เอาพอประมาณเธอเอาราวๆนึงอ่ะไม่ใช่โอ้โหถูกตะบี้ตะบัน 40-50% เลย พี่ลองคิดถึงใจคนค้าคนขายดิมันลดลงมา 40-50% มันไหวเหรอต้นทุนมันมาไม่ได้เข้าใจไหม นั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนั้นน่ะพี่ก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆชั่งใจคือเห็นใจคนอื่นเขาบ้างไม่ใช่เอาแต่ของถูกอย่างเดียว เดี๋ยวพี่จะซวยผมจะช่วยไม่ได้โอเคไหมถ้าซวยช่วยไม่ได้จริงๆนะผมบอกก่อนผมไม่ช่วยคุณหรอกผมก็แค่บอกคุณนะว่าแนวทางผมจะเป็นอย่างนี้นอกจากดูชื่อร้านดูจากจีนไหมดูร้านมันก็ดูคอมเมนต์แล้วก็มาดูสเปคดูราคาว่ามันสมเหตุสมผลไหมถ้ามันสมเหตุสมผลก็ยังต้องมีอีกนะ มีอะไรอ่ะทักแชทเดี๋ยวพี่ <laughs> ทักแชทเลย ต้องเอาลูกตาโตๆเนี่ยทักเลยทักแชททักแชททักแชทร้านเลย แล้วคุยไป ถ้ามันตอบไม่รู้เรื่องเนี่ยนะไม่ควรซื้อเด็ดขาดเลย ทำไมอ่ะ อ๋อถ้าตอบแล้วเหมือนตอบเอา Google แปลภาษาหรือไม่ตอบว่าซื้อเลยอะไรเงี้ยดีเลยใช่เลยถูกเลยอะไรเงี้ยนะแล้วคุยเรื่องนึงเรื่องซ้ายไปขวาเรื่องคือคุยว่าเราจะเดินไปข้างหน้าบอกว่ามนุษย์ดาวอังคารมีด้วยก็นี่มาคุยกันคนละเรื่องไม่ควรจะซื้อมันหรอก ทำไมอ่ะมันใช้ Google แปลภาษาแปลแล้วมันแปลอะไรมาก็ไม่รู้มันแปลไปแปลมามันงงไงอ๋อไออย่างนี้ก็ไม่ควร แต่ถึงแม้อย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าดูทักแชทแล้วมันจะ 100% เพราะอย่างที่พูดน่ะ คนขายเอามาขายเองอ่ะทักแชทมันคุยรู้เรื่องนะมันคุยโอ้ยคุยน้ำไหลไฟดับคุยขี้เป็นเลือดเลยไม่ใช่นี่หว่า คุยโอ้โหตะบี้ตะบันคุยได้คุยดีแต่ว่าจริงว่าจริงมันไม่ได้นี่สิ อันนี้ เพราะฉะนั้นก็ผมก็จะดูรวมๆมาทั้งหมดอย่างเงี้ยแล้วลงมาสรุปดูเอาเซนส์เราอ่ะเอาความรู้สึกเราว่า มันใช่ไหมไม่ใช่เหมือนคุณคนคุยกับเราแล้วก็ไม่เอาแล้วก็ไปคุยไม่ได้ คุยไม่รู้เรื่องก็ไม่เอาอ่ะนะอะไรประมาณอย่างนี้อันเนี้ยก็เป็นทั้งหมดที่ผมดูแต่ว่าบางคนก็มีคำถามแล้วถ้าเกิดพลาดไปแล้วคือมือมันลั่นไปแล้วทำยังไง ปกติผมดูในที่ผมดูทั้งหมดแล้วเนี่ยมักจะไม่ได้เจอแต่มันก็เคยเจอเหมือนกันนะแต่ผมไม่เจอของปลอมอ่ะเจอของมีตำหนิมีปัญหานะแต่มันก็นี่แหละปัญหาก็คือถ้ามันลั่นไปแล้วทำยังไงนี่มันลั่นไปแล้วทำไงปกติในเว็บขายของโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกอะไรนะ ดูแลลูกค้า support ลูกค้าคือตัวเขาเองอ่ะเป็นคนกลางเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามันมีปัญหาเนี่ยเวลาซื้อของแล้วแนะนำว่าซื้อปั๊บของมาถึงมือปุ๊บอย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งกดจ่ายเงินนี่อย่าเพิ่งกดจ่ายเงินหรือไปคอมเมนต์อะไร กับทางแอปขายของเขา ก่อนจะแกะกล่องถ่ายคลิปอะไรให้เรียบร้อยนะควรจะถ่ายคลิปวิดีโอเลยเวลาแกะกล่องถ่ายคลิปวิดีโออย่างดีเลยแล้วก็เวลาลูกสินค้ามีปัญหาอะไรถ่าย ให้มันเห็นภาพชัดเจนอ่ะคือเข้าใจไหมถ่ายเป็นวิดีโอคือเวลามองแล้ว ไม่ใช่ถ่ายลิงช้างข้างทะเลนะพี่เวลาแกะกล่องอ่ะถ่ายกล่องแล้วแกะมาแล้วกล่องเป็นอย่างนี้ห่ออย่างนี้แกะออกมาแล้วกล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้โนมันไม่ใช่อย่างที่เราสั่งคือมันคอมเมนต์ได้อย่างนี้โอเคไหม คือมันอันเนี้ยบางทีเว็บขายของก็จะขอสิ่งนี้กับคุณเพื่ออะไรเพื่อเป็นการยืนยันว่าเฮ้ย ลูกค้าอย่างเราเนี่ยเป็นลูกค้าอันบริสุทธิ์ผุดผ่อง <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่มิจฉาชีพคนโกงนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเรามีหลักฐานชัดเจนว่า แกะกล่องมาแล้วอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยเขาก็จะ ทางเว็บขายของก็จะมีเรื่องการันตีว่าถ้าคุณได้รับของแล้วคุณไม่พอใจภายใน5วัน7วันเนี่ยคุณก็สามารถส่งคืนสินค้าได้ไม่ว่าจะเป็น Shopee เอง Lazada เอยอะไรเงี้ยถ้าเป็น Shopee มันกดคืนได้จากหน้าแอปแล้วถ้าเป็น Lazada ก็โทรไปคุยกับพนักงานเจ้าหน้าที่เขาก็จะทำเรื่องส่งคืนให้แล้วก็ไปเอาไปส่งคืนกับขนส่งคือแพ็คกลับไปเหมือนเดิมแล้วก็ส่งกลับไปบอกไม่เอา เงินที่จ่ายแล้วมันก็จะคืนมา ถ้าจ่ายเป็น wallet มันก็คืนเป็น wallet ถ้ามันจ่ายไม่เป็น wallet มันก็จะคืนเป็น wallet นั่นนะพี่มันก็จะคืนเข้าใจไหม คือแม่พี่ต้องไปเก็บเงินปลายทางก็อีกเรื่องคือเก็บเงินปลายทางบางทีผมมีความรู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้เป็นคำตอบบางคนบอกว่ามันเก็บเงินปลายทางแล้วมันเป็นคำตอบสุดท้ายไม่หรอกเพราะว่า เวลาเข้ามาเก็บเงินปลายทางคุณแกะกล่องไม่ได้คุณต้อง มันได้ของก็จริงแต่ของมันเป็นของปลอมมันทำไง อันนั้นไปทำเรื่องคืนกันเอาเองก็แล้วกันในเว็บขายของมันสามารถทำเรื่องคืนได้นะอันนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นคำตอบแต่ถ้าเราบอกว่าถ้ากดคอมเมนต์หรือว่ากดจ่ายตังไปแล้วทำไงอันนี้ลาขาดเลยพี่ bye bye ไม่ช่วยไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> bye เลยอันนี้บอกตัวใครตัวมันไม่ได้แล้วแล้วพี่กดจ่ายตังค์แล้วนี่พี่ยืนยันว่า สินค้าโอเคไม่มีปัญหากดยืนยันจ่ายเงินอันนี้ถือว่าจบโอเคไหม ทำได้อย่างเดียวเลยทั้งสองแบบเนี่ยนะมันจะมีให้เราเข้าไปคอมเมนต์ร้านค้าได้อันนี้เนี่ยนะก็กรุณาทำตัวเป็น ก็เรียกอะไรนะเป็น คนที่มีจิตเมตตาต่อผู้อื่นต่อสัตว์โลก <laughs> เข้าไปคอมเมนต์ว่ามันเป็นยังไงไอ้ที่ได้มานะของจริงหรือของปลอมหรือยังไงอะไรเงี้ยก็ไปคอมเมนต์ให้กับร้านเขาสักหน่อยหนึ่ง ให้ดาวน้อยๆเพราะมันของปลอม <laughs> แล้วบอกว่าพี่นี่มันของปลอมมันไม่ตรงปกอะไรเงี้ยนะไอ้เงี้ยคนต่อไปจะซื้อเขาจะได้รู้ว่าไอ้ร้านนี้มันเป็นของปลอมนะไม่ควรซื้ออันนี้ก็ควรทำด้วยนะจ๊ะหลังจากที่เราพลาดแล้วเราก็ไม่พลาดหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าได้คอมเมนต์ก็เอาไปคอมเมนต์ซะหน่อยให้ร้านเขาได้เจริญรุ่งริ่งลงมาไม่จะเจริญรุ่งเรืองไม่ควรเลยเอาของปลอมมาขายเจริญรุ่งเรืองได้ไงต้องให้รุ่งริ่งได้เข็ดเดียวอะไรประมาณนี้ก็เอามาฝากกันน่าจะตอบคำถามได้น่าจะครบละมั้งยาวเลยมือถือปลอมดูยังไงในเว็บขายของแล้วถ้ากดสั่งไปแล้วทำยังไงน่าจะได้คำตอบก็ประมาณนี้แหละเอามาฝากกันแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ